สบายดี เอฟ ซี วันนี้จะพาไปเบิ่งความยุ่งยากแห่งปีเนาะพายุยายากิเข้ามาผ่านเมืองวันแดนมินอยู่เนาะ อาจจะพาไปใส่น้ำมันติดจักรหรือว่า อ่า ไปแก้ไขฉุกเฉิน เอฟ ซี เนาะเบียกประจำของแอดมินเนาะตามไปยาวๆเบิ่งเนาะ เจอกับความยุ่งยากทวีเด้อพอดีมีรถมาแก้ไขให้เนาะ เอฟ ซี เนาะทางตันหรือทางเกลื่อนลิ้นสไลด์เนาะไฟฟ้าลับเสาไฟฟ้าหัก หลายหลายอย่างเลย เอฟ ซี เนาะตามกันไปยาวๆโลด เลี้ยวเบิ่งความยุ่งยากนำกัน จะไปต่อเรือพ่อซ้ำนี่เนาะ รถตักกำลังตักดินออกดินคือ สไลด์ทับทางเดี๋ยวดินเกินบ้านเนินๆโอ้ จะจักบอลเนาะเดินทางนี่ประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร เอฟ ซี ใส่รถจักรกับทีมงานสองคนเนาะรวมกันเป็นนี่เป็นสามคน ฝนตกอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้ ฝากทางนั้นไฮซาลี ถงหน้าเกี้ยวอุ้มทุมรถ พายุยากิเห็ดซัดเลยเนาะเสาไฟฟ้าก็ลงหมดโอ้ดิ ลงหมด เบิ่ง กำลังเดินทาง เอฟ ซี เบิ่งธรรมศาสตร์ไปนำกันเนาะ โอ้พายุยากิเฮ็ดเด้ บ่ธรรมดาเลย อืม ไอ้หน้าหัวสวน แอดมินก็กำลังเดินทางดิโอ้ใส่รถจักรเนาะต้องได้ใส่รถจักรรถใหญ่นี่หลายวันผ่านบ่ไหลเนาะ เด้ เบิ่งตามไปยาวๆเบิ่ง เอฟ ซี เนาะ โอ้สุดยอด ภาพเส้นทางโอ้เด้ ดินสไลด์หลายเติบ จะแม่นเส้นทางหรือแม่น้ำล่ะ <laughs> เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันเว้ย ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าน้ำจิ้มเพิ่นถามมันเพิ่นมานำ น้ำอันทางเมื่อกี้ว่าซั่นเนาะตามกันไปเบิ่ง มันจะมีวันหนักหนาปานใดแท้เนาะโอ้แต่ว่ามีรถหั่นไปไปลุดก่อนเนาะไปแก้ไขก่อนน่ะสิเนาะ เบิ่งว่าจะไปฮอดบ่ พอดีฝนกำลังโปรยๆปลายๆพอดี ฮอด จุดที่หนึ่งเนาะเอาน้ำมันลงใส่เครื่องปั่นไฟเดี๋ยวน้ำมันใส่ติดจักรนะสิเนี่ยเด้ รถนั่นนี่ ห้องห้อยพายุ เด้ ห้องห้อยพายุ เฮ็ดโอ้สุดยอดเลย เออพายุสัตว์เนาะ เอ้ยทีมงาน ตังน้ำมัน เอา กำลังลุย <laughs> ลิ้นเกลือน เอฟ ซี แต่ว่าบ่ว่าจะยันจะขับมือเดียวบ่ไหลเนาะลิ้นสไลด์เดี๋ยวลิ้นเกลือนทีมงานกำลังไปพอดีมีรถมาแก้ไขให้ก่อน ฮอดจุดหมายปลายทางเรียบร้อยเนาะอยู่นี่แม่นสามถังหรือว่าอ่าสามเข่ง เอฟ ซี เนาะ <laughs> อันนี้โอ้ทางยากสมควร เอฟ ซี บ่สามารถถ่ายอะไรมือเดียวบ่ไหล เอฟ ซี เนาะแล้วก็ฟ้าวเลยเนาะเอาน้ำมันมาใส่จักรหรือเครื่องปั่นไฟเนาะ เอฟ ซี กับทีมงานสามคน เอฟ ซี ความยุ่งยากแห่งปีเอ้ยเดี๋ยวตามไปยาวๆเนาะนั่งกินข้าวมากับธรรมศาสตร์กะไรของกินจากธรรมศาสตร์ เอฟ ซี เด้โอ้มักแตงลายบ้าน เอฟ ซี เอิ้นว่ามักหยังนี่เนาะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อ เอฟ ซี เนาะนี่ฟักกินข้าวอยู่นี่มื้อนี้เด้กินอาหารฝรั่งพร้อมอาหารธรรมศาสตร์เด้อาหารฝรั่งเว้ยโอ้บ่าวสุกกับบ่าวคำแพงมานำเบิ่งห้องห้วยธรรมศาสตร์ทำลาย เอฟ ซี เนาะโอ้เสียหายยับตกหนักต้องได้หยุดเนาะมาสุกกินอาหารฝรั่งเลยอืมอืมบ่คำแพงกินอาหารฝรั่งฝนตกหนักเลยใช่รถจักรกับรถจักรคู่ใจอาหารฝรั่งแตงลายบ้าน เอฟ ซี เอิ้นมากหยังเนาะคอมเมนต์บอกกันได้เนี่ยบ้านแอดมินเอิ้นมักแตงลายของขวัญจากธรรมศาสตร์ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวนี่กินข้าวผักควันอยู่นี่เนาะโอ้งามสุดเลยเนี่ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาแบบให้อัน เอฟ ซี อิจฉาเลยโลดเนาะโอ้เอากันคักแตงลายบาสุกยืนมาโอ้จัดรถอืมหยาบสุดกับสายฝนเออฝนตกไปต่ออะไรเท่ากันรอคำเพลงกินอาหารฝรั่งอืมอืมเราสุกจัดกันบ้านดีแซ่บแซ่บนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้นะ เอฟ ซี นะฝากความเสียหาย เอฟ ซี เนาะไปหลังนำลงน้ำสูมพายุสัตว์เนาะเสาไฟฟ้าหักอู้เป็นสายยาวเลยโอ้บ่ธรรมดากับทีมงานไปอ่าส่งน้ำมันหรือว่าเอาน้ำมันไปใส่อ่าเครื่องปั่นไฟหรือจักรไฟฟ้าเนาะเบิ่งนำกัน เอฟ ซี โอ้ทางก็เกิน ทางก็เขื่อน โอ้ สุดๆเลยเนาะ พายุยากิเฮ็ด <laughs> อืมเด้เสาไฟฟ้าหักอีกต้นนั่น เด้ทาง เขื่อน อู้ ไฮ่นาหัวสวน เอฟ ซี โอ้สัตว์เลย <laughs> หาก็ลงเนาะ เอฟ ซี โอ้ แต่รถจักรรถน้อยยังไปไหลอยู่นี่ อืมโอ้อันตราย ดินมันอมน้ำเนาะ ดินสไลด์ ว่าความเสียหาย เอฟ ซี เนาะโอ้นี่ จากน้ำท่วมเนาะ พายุ ซัดสองหอบเนาะนี่ โอ้ อืมน้ำมันมาเนาะเด้ โอ้สองล้อคู่ใจรถ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อสำหรับคลิปนี้บาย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 พบกันอีก อี พี ต่อไป